สวัสดีครับผม B Ghost AK บอมบีนะครับซึ่งตอนนี้เราอยู่ในเกม Type Soul กันอีกแล้วนะ ซึ่งวันนี้พี่ก็จะมาสอนวิธีการทำ Rest White Search แล้วก็ Vastocar สำหรับใครที่เป็นอาจุคานะอยากกลายเป็น Vastocar เพราะว่าเล่นในอัปเดตเก่านู่นเลยก็เลยแบบไม่รู้วิธีการทำแล้วเป็นอาจุคากันนะ ซึ่งตอนแรกกะจะทำเป็นคลิปแยกแต่ว่า มันทำวิธีการทำเนี่ยมันเหมือนกันนะก็คือวิธีการทำเนี่ยเราจำเป็นต้องใช้ โฮเกียวคุ fragment นะซึ่งสามารถ drop ได้ตาม raid ต่างๆนะซึ่งรู้สึกว่า KT หรือว่าเมืองมนุษย์เนี่ยจะไม่ drop นะแต่ว่าตอนนี้เหมือนจะ เพิ่มการ drop มาที่โหมด rank ด้วยนะซึ่งก็สามารถ drop แต่รู้สึกว่าเหมือนจะต้องมี Elo หรือว่ามี rank ที่สูงหน่อยนิดนึง ถึงจะมีโอกาส drop เยอะนะ ซึ่งหลังจากที่เราได้โฮเกียวคุ fragment เนี่ย เราจำเป็นต้องใช้ทั้งหมด 10 ชิ้นนะ ซึ่งหลังจากที่เราใช้ 10 ชิ้นเนี่ยเราก็เก็บเราใส่ไว้ในตัวใช่ไหมใส่ในไว้ inventory นะตรงเนี้ย ที่มีในช่องเก็บของของเราเนี่ยแล้วก็กดใช้แล้วก็มันก็จะ ได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นเลสหรือว่า ไวเซิร์ชหรือว่า Vastocar นะ ซึ่งหลังจากนั้นหลังจากที่เราได้พวกนั้นแล้วเนี่ย เราก็สามารถ evo ไปที่อีกระดับหนึ่งได้นั่นก็คือ ร่างที่แท้จริงนะโดยสิ่งที่เราจำเป็นต้องมีก็คือ True Hogyoku นะซึ่งเป็นพี่คิดว่าน่าจะเป็นไอเทมที่มี rate drop น้อยที่สุดในเกมแล้วนะก็คือของที่แรงที่สุดนะ จะทำให้ buff พวก โหมดต่างๆที่เราเพิ่งปลดล็อกมาเป็น โหมดที่แข็งแกร่งขึ้นนะครับส่วนข้อควรระวังของโฮเกียวคุเนี่ยก็คือมันสามารถ drop ได้นะก็คือเราโดนฆ่าเนี่ยมันก็จะ drop ไปหาคนที่ฆ่านะซึ่งเราสามารถเก็บมันไว้ในแบงค์ได้นะคือแบบว่าพอเราได้ปุ๊บเราก็เก็บไว้ในแบงค์ ซึ่ง location ของแบงค์หรือว่าจุดของแบงค์เนี่ยพี่ก็ได้ทำคลิปไว้แล้วนะเดี๋ยวพี่แปะลิงก์ไว้ใต้ คอมเมนต์นะถ้าเกิดใครยังไม่รู้ว่า แบงค์มันอยู่ตรงไหนนะก็นี่แหละวิธีการทำ White Search Rest แล้วก็ การ evo กลายเป็น Vastocar สำหรับคนที่เป็นอาจุคานะง่ายๆเพียงแค่นี้นะแต่ว่ามันต้องใช้เวลานานเนื่องจากโอกาส drop มันน้อยแต่ว่าอัปเดตนี้เหมือนเขาจะ buff โอกาส drop ให้มัน drop ง่ายขึ้นนะ ก็พี่ขออวยพรให้น้องๆ drop กันไวๆนะสำหรับพี่นี่ไม่ไหวแล้ว ก็สำหรับวันนี้ผมบีโกดเอเคบอมบีต้องขอลาไปก่อน ไปละบ๊ายบายชุบชุบ